สวัสดีค่ะ ทักทายคุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเล่าข่าวดาราในคลิปนี้ เปิดหกนางเอกไทย ใครมีค่าตัวพุ่งสูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นางเอกคนนี้ค่าตัว สิบห้า ล้าน ไปติดตามกันได้เลยค่ะ อันดับที่หก ใบเฟิร์นพิมชนก ใบเฟิร์นพิมชนกมีค่าตัวการแสดง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณา แปด ล้านบาทต่อชิ้น และงานอีเวนต์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่องาน อันดับที่ห้าค่ะ ใหม่ดาวิกา มีค่าตัวในการแสดง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณา แปด ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์ สองแสน บาทต่องาน และอันดับที่สี่ เบลล่ารานี ค่าตัวการแสดงของเบลล่ารานี อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ เก้า ล้านบาทต่อชิ้น ในส่วนของงานอีเวนต์ของสาวเบลล่าอยู่ที่ สองแสน บาทต่องาน อันดับที่สาม ญาญ่าอุรัสยา ค่าตัวการแสดงอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อชิ้น อันดับที่สอง ชมพู่อารยา ค่าตัวการแสดงอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทต่อชิ้น และงานอีเวนต์ของชมพู่ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อชิ้น และอันดับที่หนึ่งก็คือ นางเอกสาว อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ค่าตัวในการแสดงอยู่ที่ สองแสน บาทต่อตอน และค่าตัวในการจ้างงานโฆษณาของสาวอั้มพัชราภาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน ต่อชิ้น และทางด้านงานอีเวนต์ ค่าตัวของอั้มพัชราภาจะอยู่ที่ สามแสน บาทต่อชิ้นเลยทีเดียว